ไปไหน
ไปดูห้องโอเค
ว่างไหม
ว้าสิ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลูกคนบูฮูว่านาที
นี่ครับพา ย่าชิครับพา
พายายเข้ามาในรีสอร์ทนี่คือรีสอร์ทอะไรไม่ทราบค่ะ จะมาทำอะไรเนาะคุณนาทีเอ่ย
เออ พาพายายเข้ารีสอร์ทสาม
โอ้โห ห้องสุดท้าย นี่เนาะนี่เขาพาไปใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว
อืม
นี่ครับ ของผมห้องนู้นของยายห้องนี้
ฮะ
เออ
เขาบอกสิ โอเค
ไป ครับผมพา
สาวสาว
นะ สาวๆมาเข้ารีสอร์ท FC
เอาเปิดดอกน้องพลอย
น้องพลอย พลอยแม่ทีห้องนู้น
ห้องไหน
ยายทีรอห้องห้องสี่เอาห้องห้าของผมห้องหก
อ๋อ อ่าไม่ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแค่
เอาอยู่ด้วยกันก็ได้
ๆอยู่ด้วยกัน
จองแค่สองห้องพอนะดี
ฮะ
สองห้องก็พอแล้ว
อยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องนี่หรอก
เอาเข้าไปดูก่อนว่ามันนอนได้ก็เข้านอนด้วย
ไป
ไม่เอาดูห้องนี้ก่อน
กันเลย
เอาเอาเอาบ้านเดียวเลยสามนี่
เออเอาได้ได้
อ่า อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
สามห้องเลยอยากได้ลูกค้า
ป้ารองกับย่ากับอันนี้น่ะอยู่ด้วยกันได้
แหม
อยากได้ลูกค้า เปิดสามเลย
โอ้ยเราไม่มี
จ้า
โอเค
ปัญ
นี่หรอกป้ารองแม่พีย่าน้องพลอยอยู่
รอกันยังไงถึงแล้วครับ
นอนได้นอนได้
ด้วยกันเลย
ไหน
นอนได้นาทีเนี่ย
ได้ไหม
อ่าเปิดแค่สอง
เปิดเปิด
เออ
ห้องก็พอ
เปิดไฟแดง
จ้าได้ได้ได้
อืม
นี่
อืม
มี Wi-Fi
อืม
จ้านี่แหละ
ด้วย
เพียงแต่เอาที่นอนมานี่อันนึง
แล้วก็
อ่า
พอดี
เปิดแอร์
และมีเราเอาผ้ามาอยู่แล้วนอนตรงนี้ก็ได้
อืม
ไม่เป็นไรเปิดห้องเย็น
อ่ะเอาสองห้องเอาเบอร์ห้าเบอร์หก
มันมันจะได้อบอุ่น
อ่าเบอร์ห้าเบอร์หก
ฮะ
เอากี่คืนคะ
ช่องห้อง
อยากให้ป้าป้าเข้า
คืนเดียว
คืนเดียว
ห้องน้ำก่อน
สองห้องห้อง
ห้องละคืนละห้า
เอาไง
นาที อันนี้ก็ห้อง
ร้อย
ครับ
เรา
อ่ะ
โอ
คืนเดีย้วก็
ย
โอเค ถ้านอนไม่ได้เดี๋ยวยายก็ย้ายไปนู่นล่ะ นอนกับลูกชาย
นอนได้
คีย์การ์ดเบอร์หกอยู่ไหน
อะไรนะคะ
คีย์การ์ด
กีการ์ดก็เนี่ยไงก็ให้เสียบอยู่เมื่อกี้
เบอร์หก
เหมือนกันเสียบอยู่หน้าประตูจะให้ไปเปิดให้ไหม
โอเค ไปได้เลยครับไปเลยนี่ครับเดี๋ยวเราเป็นไง
ก็โอเค
เอาเอาของลงเร็วเรานี่ครับเดี๋ยวเราเป็นไงครับ นี่
ก็โอเคอะเนาะ
พาย่าชิเข้าห้องหรูครั้งแรกครับนี่ครับ ไปของลงเร็วเดี๋ยวเราไปนู่นต่อ
ไป
ไปเอาของลงเอาของ
ของลงป้าป้า
เอาของมาลงมา
ลงเร็ว
ไปเอาของมาลงลูก
โอเค
หายให้ยาฉีดก่อน จ้า ไป
นี่ครับนี่ครับของเราสะดวกสบาย
โอ้ตอนนี้ไอเดียนะคะ คิดถึงแม่แหงแล้วบ่ฮอดแม่จะคือ
อ่า ของลงให้ครับของลงครับ
อาเดียไปเอาของของมาไปลูก
ฮะ
ของ
คอยนะมือค่อยนอนนะแม่คอย
ของไม่ลอง
เอามา
อ่ะไป ไปเอาของลง ไปเอาของมา
ไปของเฮา
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องพักหรูหราแล้วนะคะ ยายก็เอาขนของลง เราจะนอนที่นี่คืนนี้ แล้วตอนนี้ก็จะเดินทางไปหา อ่า ชุมชนยูทูบเบอร์เล็กๆค่ะนะคะ
อ่าจ้า
วางด้วยกันเลยนะเออวางนั่นก็ได้ไปไป
อ่า วางตรงนี้ก็ได้นะป้าเนาะอ่า
อ่าโอเคจ้ะ
นี่แหละคือ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ่ะไปเลยเข้าห้องน้ำเลยให้สบาย
นั่ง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 ที่ยายนะ
น้ำพวกหนูกินอาหารเช้าอยู่นี่
จ้า อ่าน้องพลอยมามาเอามาตั้งเลย โอ้เราได้อยู่ด้วยกันนะวันนี้ ไอเดียไม่ได้อยู่ด้วย อ้าว สบายใจน้องพลอย
เออ
ก็เราก็นอนตรงนี้ก็ได้นะแม่พีเนาะมันไม่เป็น้ไร
ได
ก็นอนนี้แล้วก็นอนตรงนี้ลองลงมานอนข้างล่างก็ได้แค่คืนเดียว
เออเรานอนที่ไหนก็ได้มันไม่ค่อยนั่นหรอกเราน่ะ
แค่คืนเดียว อืม
อีกอย่างเราก็ไม่อยากแยกกัน มาด้วยกันเราอยากนอนด้วยกัน
ถ้านอนคนเดียวนอนไม่หลับแน่ๆ
ย่าถ้าให้นอนคนเดียวย่ากลัวผี อันจริงนะย่า
บอกว่าไม่เออ
ตอนไปเที่ยวกับลุงอะตอนนั้นน่ะ
อ่า
เปิดห้องครั้งแรกใช่ไหมน้องพลอยพลอยบอกแม่ไม่ต้องปิดไฟนะเราเปิดไฟนอนกัน
อ่า เราเรากลัวนะบางนอนแบบนี้ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา
เราใช่เราไม่เคยอืม
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแอร์แบบแอร์แบบไม่ใช่แอร์แบบ
ห้อง อ่ะใครเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วบอก
หนูก็เลยกลัวแล้ว
มาเข้าดิ
เข้าเลยนะ
จะเข้าอยู่
แล้วพอทีเนี้ย
โอ้ยย่ากินยาก่อนย่าลืมกินยาความดันเมื่อเช้า
นะพอทำให้แม่
มีน้ำอยู่บ่เลย
เออมีนะมาในตู้เย็นค่ะ
ในตู้เย็นมีจะเดียว
ในนั่นมีอยู่
บอกค่อยลืม
อาจจะมี
ไปเบิ่ง
กินยาค่อยกินยาคนเด้อค่อยลืมกินยาแต่เช้า
น้ำอยู่นี่
มันจะขาดยาเอาผ้าออกนี่ก่อนนะ
โอ้โหเดินจัง
รู้เนาะป้า
อืม
ตัดทิชชู่สองเช็ดหน้าใช้ตู้เย็น ไม่มี เดี๋ยวไป
น้ำร้อนนะฮันมีดิ ไปกดดูดิมีไหม
เฮ้ยขาย
โอ้ย
จอกแห้งๆเด้อ
ตู้อีหยังคือเปิดยากแท้
นี่มีไวไฟด้วย
อ้าว กินยาเรียบร้อยแล้วไปได้
อุ้ย
มีรหัสไวไฟ
แม่ยายตีหน้าตัวเองเมื่อกี้นี้
เอายุง
อะไรนะ
ยุงกัด
อ่ะอยู่ไปไปไปเลยเรา
เฮ้ยท่าน
รีบ ไปน้องพลอย
เราเป็นไงบ้าง
ไป
นาทีชุบ
จ้า
นอนกันได้ไหมยาชีเป็นไงมาที่รีสอร์ทครั้งแรกนะครับ
ให้นาทีสูบบุหรี่ก่อน
อ่าหรูมาก
ดูไหม
ย่าว่านอนตรงนี้ก็ได้สะอาดมาก
ใช่แล้วก็เราเอาเสื่อนอนล่างได้
อ่า
จ้าเสื่อเราก็ติดมาอยู่ด้วยอ่ะในเป้นะเรามีอยู่
ได้เราเอา เอามาด้วยผ้าก็เอามา
หมอนเราก็มี
ผ้าก็ หมอนเราก็มีก็มานอนต้รงนี้
เอ ย
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ซื้ออะไรมาทำกินหน้าห้องเนี่ย
จ้า
อ่า
เพราะว่าเขาไม่มีอาหารเช้า
อะ
อ้าว
ไม่มีอาหารเช้า
ไม่มีอาหารเช้า ไม่มาเราออกกินข้างนอกไง
อ๋อ อันนี้นี่นี่น้องพลอยเคยมา
ว่าเคยมานอนกับใคร
เคยนอน
กับพี่หมี
ยาย
อ๋อ มากับพี่แขก
นี่ครับพาสาวเข้ารีสอร์ทครับนะครับ
อ้าวดูดู
คอยบอกเจ้าแล้วพาสาวเข้ารีสอร์ทนะครับ
โอ้
FC ครับอย่าดราม่ากันนะครับเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีกโอ้ทุกวันนี้ก็ทัวร์ลงเยอะอยู่แล้ว
ไอเดีย ดู ดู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 มาดาม
ดูมาดามเขาดูมาดาม
ดูมาดาม
เย
เย้
้
มาดาม
เอ้
โอ
โอ้
้
นี่ครับพามาดามเข้ารีสอร์ทเป็นไงผมไม่ธรรมดานะครับค่อยบอกเจ้าแล้วไม่ธรรมดานะ
เออไม่ธรรมดา
แม่งเดี๋ยวทัวร์ลงผมอีก
จ้าโอเคปะ
มา
ไป
เก้า
ไปนะคะต่อนะคะ เราก็ไปที่
ไปต่อ
ไปต่อค่ะ
นาโกนาโกนาเกวียน
ไปที่งานค่ะ
สรุปได้ที่พักแล้วนะครับ FC นะก็หมดห่วงนะ
อะ
แล้วเราเปิดไว้อย่างนี้นะเหรอ
FC ยายจำลอง FC นายบีแล้วก็ FC
เราเราเราล็อกไหมไฟคือเปิดอ่ะ
FC ของ
อ่ะก็เปิดให้เรา
เราไม่ล็อกเหรอ
เอาแจมาแม่
ไหนล่ะบอย
ลูกกุญแจอยู่ที่ไหน
แจอยู่ตรงห้อย
กุญแจแล้วบอย
พลอยพลอยจัดการหน่อยทำไม่
เออ
พลอยไป
เป็น
เชี่ยวชาญ
ปิดปิดไฟด้วย เดี๋ยวมันเปลือง
ยาที่เป็นไงบ้างลูกที่รักครั้งแรกเป็นไง
ปิดไฟ
อ๋อก็ตื่นเต้นรู้นอนได้
นอนได้ไหม นอนได้หรูนะ
รู้
ตอนเย็นเราก็มามากินนะกินข้าวมา
เอาเอาเอาอุ้ย
แล้วก็ ลุงคนเยอะแล้ว
อาจจะเกรงใจเนาะเราก็มาพักค่ะสำหรับ
เสียใจ
นี่
ไปครับ
คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์
แหละเรามาอยู่นี่แหละ
ล็อกได้ยังลูก
กดแชร์
ถูกต้องแล้ว
กดติดตามช่องย่าชีกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิป
เดี๋ยวล็อกก่อน
อืม
นี้สวัสดีค่ะ
ได้ไหม เอาทำไมมันล็อกไม่ได้อ่ะ
เอาเฮ้
เอาเอางานเข้าแล้วล็อกไม่ได้
งับเข้าชะก่อนที
เออ เออนุวันนั้นเลยอันโยนมาแวะรีสอร์ทอันนี้เอาของลงไว้
โอ้มันก็จะอันนั้นยากอยู่นะ
ไปจัดการให้แน่หนุ่มหนุ่มหนุ่มจัดการ
ค่ะ
เอาลูกนี่ มาปิดนะเหรอ
สวยมากกำลังจะแตกช่อสวยๆค่ะ
อันนั้นบอกมันไม่ได้
นี่บานแล้ว อันนี้แตกช่อค่ะ
อืมมันหาแต่
ไปถึงข้างหลังเฮ้ยมันไม่ได้เลย
ออกมา
งุมงุมงุมปิดปิด
ต้องพี่
แม่นเขาเฮ็ดทางในบ่ไอเดีย
เอาเอ็ดข้างในเดี๋ยวออกมาแล้วค่ะ
เอา
จะดอกนะมันมีแต่ของมีค้าไปเหรือเนาะ
เออ
ไปไปไป
ไม่เป็นไรหรอก
อ่า โอเค จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ
เอายาสิ
บ๊ายบาย.